1จาก3การงานอาชีพและเทคโนโลยีม.4 1 ข้อสอบวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีม.4 หน่วยที่ 6 การสร้างสิ่งของเครื่องใช้ตามกระบวนการเทคโนโลยี 1. การใช้กระบวนการบริหารจัดการมาซ่อมแซมบำรุงแก้ไขชิ้นงานให้มีคุณภาพคือข้อใด 1. กระบวนการออกแบบ 2. กระบวนการงานอาชีพ 3. กระบวนการเทคโนโลยี 4. กระบวนการวิทยาศาสตร์ ตอบข้อ 3 กระบวนการเทคโนโลยี 2. กระบวนการทำงานเชิงระบบประกอบด้วยอะไรบ้าง 1. ข้อมูลกระบวนการ ผลลัพธ์ 2. ข้อมูลการออกแบบปฏิบัติการ 3. กระบวนการผลลัพธ์ข้อมูลย้อนกลับ 4. ข้อมูลการออกแบบผลสัมฤทธิ์ของงาน ตอบข้อ 1 ข้อมูลกระบวนการ ผลลัพธ์ 3. การเขียนแบบรูปแปลนเป็นขั้นตอนใดในกระบวนการเทคโนโลยี 1. การเลือกวิธีการแก้ปัญหา 2. การออกแบบและปฏิบัติการ 3. กำหนดปัญหาหรือความต้องการ 4. การรวบรวมข้อมูลเพื่อแสวงหาวิธีการแก้ปัญหา ตอบข้อ 1 การเลือกวิธีการแก้ปัญหา 4. การเตรียมเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์เป็นขั้นตอนใด 1. การเลือกวิธีการแก้ปัญหา 2. กำหนดปัญหาหรือความต้องการ 3. การออกแบบและปฏิบัติการแก้ปัญหา 4. การรวบรวมข้อมูลเพื่อแสวงหาวิธีการแก้ปัญหา ตอบข้อ 3 การออกแบบและปฏิบัติการแก้ปัญหา 5. โปรแกรม Microsoft PowerPoint มีลักษณะคล้ายกับอะไร 1. การฉายสไลด์ 2. รูปเล่มรายงาน 3. การฉายภาพยนตร์ 4. การเขียนภาพแบบไอโซเมตริก ตอบข้อ 1 การฉายสไลด์ 6. การสร้างหุ่นจำลองมีประโยชน์อย่างไร 1. เพื่อใช้ในการทดสอบผลิตภัณฑ์ 2. เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ 3. เพื่อใช้ในการฝึกทักษะการผลิตชิ้นงาน 4. เพื่อใช้ในการกำหนดรูปแบบผลิตภัณฑ์ ตอบข้อ 2 เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ชุดที่ 1 หน้า 2 จาก 3 การงานอาชีพและเทคโนโลยีม.4 2 7. การออกแบบเทคโนโลยีช่วยให้กระบวนการผลิตมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงขึ้นอย่างไร 1. มีความเจริญก้าวหน้าในการออกแบบ 2. มีวัสดุอุปกรณ์ตามระดับความต้องการ 3. มีเครื่องอำนวยความสะดวกในการดำเนินชีวิต 4. มีกระบวนการออกแบบที่ดีเป็นตัวควบคุมระบบ ตอบข้อ 4 มีกระบวนการออกแบบที่ดีเป็นตัวควบคุมระบบ 8. โปรแกรมคอมพิวเตอร์ใดใช้เขียนแบบชิ้นงาน 1. โปรแกรม Paint 2. โปรแกรม Photoshop 3. โปรแกรม PowerPoint 4. โปรแกรม Pro Desktop ตอบข้อ 4 โปรแกรม Pro Desktop 9. วัสดุใดใช้ในการเคลือบผิวงานไม้ 1. วัสดุโป๊ 2. ดินสอพอง 3. กาวลาเท็กซ์ 4. กระดาษทราย ตอบข้อ 2 FBOLVRV 10 จุดเริ่มต้นใดที่จะพัฒนาไปสู่การสร้างชิ้นงานหรือปรับปรุงชิ้นงานให้ดีขึ้น 1. การออกแบบ 2. การรวบรวมข้อมูล 3. การประเมินผลชิ้นงาน 4. การตรวจสอบข้อมูลย้อนกลับ ตอบข้อ 1 การออกแบบ หน้า 3 จาก 3 การงานอาชีพและเทคโนโลยีม.4 3